สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในป่าเห็ด เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาหาเห็ดด้วยการอัปเดตเวลาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าป่านะคะ อยู่ข้างทางเพิ่งมาถึง เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เห็ดดอกแรกที่เจอที่จะเก็บนะคะ เราก็จะอัปเดตเวลา เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเดินไปนานแค่ไหนกี่นาทีกว่าจะเจอเห็ดดอกแรกนะคะ ก็จะมีการอัปเดตเวลา จะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะว่ากี่โมงแล้วกี่โมงแล้วเป็นระยะระยะตลอดคลิปนะคะ ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ ขณะนี้เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ ดอกแรกค่ะเจอแล้วนี่ สิบสี่จุดสามหนึ่ง นะคะ เพิ่งเดินเข้ามา มองจากตรงนี้ก็ยังมองเห็นรถอยู่นะคะ ข้างหน้านู่นนะ เห็ดดอกแรกที่เราเจอในวันนี้ ยินดีนำเสนอ แอนแนนเห็ดแครอทค่ะ นี่ สวยงามมากค่ะ เห็ดแครอทดอกนี้ เห็ดแครอทสีเขาก็จะเหมือนแครอทนะคะ ขาก็มักจะโดนกินนะคะ แล้วก็เวลาที่เราปาดแบบนี้ มันจะมีน้ำไหลออกมานะ ตรงรอยปาดนะคะ ก็จะรอย รอยขาดของมันอะรอยแตกอะจะมีน้ำไหลออกมาสีแครอทนะคะ นี่ก็เป็นที่มาของชื่อเห็ดแครอท เพราะว่าสีของมันเหมือนสีแครอทนั่นเองนะคะ โดนกินไปค่อนข้างเยอะแต่เอานะคะ เอา เพราะว่าเป็นดอกแรกแล้วก็โดยรวมแล้วเขาก็ยังสวยอยู่สมบูรณ์อยู่นะคะ สี่จุดสามห้า ค่ะ เราก็มาถึงจุดที่สองที่เจอเห็ดนะคะ นั่นก็คือเห็ดเหลืองนะคะดอกแรกนี่ค่ะ สามดอกงามๆ ทีนี้เราก็ไปตัดขากันเลย สิบสี่จุดสี่สี่ ค่ะ เราเจอเห็ดผึ้งสองพี่น้อง ผึ้งขาลาย ขาตัน tegelsopp นะคะ รุ่นนี้ หมวกส้มขาลาย เออ อาจจะได้ลอกฟองน้ำนะ เพราะว่าฟองน้ำเหมือนจะเริ่มนุ่มนิดนึง แต่ขาเนี่ยตันทั้งสองดอกนะ เดี๋ยวลอกฟองน้ำค่ะเออ มีรอยเจาะ เจาะของหนอนนะ ลอกฟองน้ำเลยค่ะ โอ้ อันนี้หมวกเสียหายหลายแสน อาจจะได้แต่ขานะ จะอาจจะได้แต่ขา เผลอๆขาก็ไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห ดูนี่ค่ะ มันทะลุทะลวงจนเกือบหมด ได้มาดอกเดียวนะคะ ผึ้งขาลายยักษ์ใหญ่มากนะคะ บรรพบุรุษเห็ดค่ะ ให้เขาอยู่ในป่าต่อไปขาอ่อนนะ หมวกก็ยังแข็งอยู่ค่ะ สมบูรณ์ค่ะดอกนี้ เห็ดแครอทอีกแล้ว อย่างสวยเลย ภาษาสวีเดนเห็ดแครอทก็คือ Blodriska นะคะ ขาเขาจะกลวงนะคะ เห็นไหมเนี่ย นี่ ดอกนี้สมบูรณ์ค่ะ สวย สีเขาจะเหมือนสีแครอทมากเลย อีกค่ะ เห็ดแครอท นี่ อย่างงาม ไซส์ใหญ่มาก แครอทแถวนี้ อันนี้มีรอยกินนะ เราจะตัดมุมที่มีรอย ทากกินเนี่ย ให้ทากกินต่อเนาะ เราจะเอา กลับบ้านแค่มุมเดียวพอ เอาแค่นี้พอนะคะ กลับมาที่เหลืองค่ะ นี่ แก่แล้ว ผึ้งขาลาย สองพี่น้อง จะเหลืองค่ะ สวยมากเลย เลยจากจุดเมื่อกี้มาหน่อยนึงนะ โห สวยมากเลย อันนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็เชื้อเขาเต็มเลย ข้างหน้าข้างบนนี่อีกนี่ ร้อนอบอ้าวมาก คือว่า นั่งตัดเห็ดเนี่ยเหงื่อยังออกเลย ไม่ได้ออกแรงเลยนะ เห็ดดินสวยๆ ชิมแล้วนะคะไม่เผ็ด แต่รู้สึกว่าขาจะโดนกิน อาจจะต้อง ได้ตัดขาออกเยอะๆ โอเค โห หมวกแข็งโป๊กเลย เดี๋ยวเราจะเอานะ อืม อันนี้นุ่มหน่อยนึง แต่ว่าอาจจะได้อยู่ ขาใหญ่มากเลย เห็ดดอกเนี้ย นี่ ขายังกับหัวมันนะ นี่ก็เวลาขุดมันแก้วอะ นี่ ป๊าด โอ้ย ใหญ่มากเลย ใหญ่พอๆกันเลยเนี่ย นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาจัดการ ชำแหละดูนะ ดูความเสียหาย ประเมินความเสียหาย <laughs> ขาตันนะคะ เราก็เริ่มด้วยการตัดขามาก่อนเลยนะ ว้า ฝั่งนี้ตัน ฝั่งนี้ไม่ตันค่ะ เป็นสีดำ เห็นไหม แมงเขาเจาะ เจาะเข้าไปแบบว่าเยอะมากเลย ขาไม่ได้แล้วนะ มันเจาะจนเกือบจะโผล่แล้ว หมวกก็โอ้โห หนอนเขากินแบบว่าทะลุทะลวงเลย หมวก โห ดูสิคะเนี่ย สรุปแล้วก็คือว่าสองดอกนี้ เป็นของหนอนนะคะ เราก็ให้หนอนเขา อืม กินต่อไป เห็ดดินสองพี่น้อง นี่ เออ ขาตันค่ะ อีกดอกนึงล่ะ เสียวๆทากอยู่ ว้า อันนี้โดนกินพรุนเลย หนอนนะคะ ที่กินพรุนเนี่ย ขา หนอนเขาเจาะเข้าไปในขา สิบห้าจุดสามศูนย์ ค่ะตอนนี้ นาฬิกา สิบห้าจุดสามศูนย์ น นี่ ถ้ากินจากข้างนอกเข้าไปแบบนี้แสดงว่าเป็นทาก ขาเขาก็จะไม่กลวงนะคะ ขายังตันอยู่ โอ้ เสียแล้ว ดอกที่เสียแล้ว เรามาดูดอกน้อง เออ ดอกน้องหมวกแข็ง ดอกน้องยังดีอยู่ค่ะ ว้า ขา ขา มีรอยกิน เออ ส่วนนี้ดีละ ผ่าหมวกนิดนึงนะ โห หมวกก็โดนเจาะ ดำๆนี่ ว้า เสียหายเยอะมากเลย ได้มานิดเดียว ว้า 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 ไม่โอเท่าไหร่เลย อ่ะ ได้ริมหมวกมา ริมหมวกมาหน่อยนึง โอเค ได้ริมนี้มาอีกหน่อยนึง โอเค สองดอกนี้สวยค่ะ ตันทั้งคู่ มีอีกไหม อืม หมวกแข็ง ขาอ่อนค่ะ ขาอ่อน อ่อนและตันนะ เท่าที่เห็น หมวกล่ะ เออ หมวกก็ หมวกก็ยัง ยังดีอยู่ค่ะ ฟองน้ำยังไม่แก่ เห็นไหม เนื้อหมวกก็ไม่มีร่องรอยการทำลาย เอาค่ะ หนึ่ง สอง รู้สึกว่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานของแท้ค่ะ สองดอกนี้ นี่ เห็ด สองพี่น้อง นี่ ผึ้งหวาน คาลิยูวาน สเตียนซุปนะคะ ยังงามค่ะ ไหน เห็ดผึ้งหวานอ่อนๆเลย ส่วนดอกนี้ไม่แน่ใจนะ ต้องพิสูจน์ ขาเหมือนจะกลวงนิดๆ อาจจะโดนกิน เออ มีรอยหนอนเจาะนะคะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะ หมวกเริ่มเขียวค่ะ หล่อฟองน้ำเลย อ้า ไปแล้วอะ มันโดนเล่นงานอะ พรุนเลยเนี่ย เอาแต่ดอกเล็กไปเนาะ ดอกใหญ่ก็ให้น้อนเขากินต่อไป แบ่งๆกัน
ออกมาแล้วค่ะ วันนี้ก็เบาๆนะคะ แดดร้อนเหมือนเดิมนะคะ ร้อนอบอ้าว อุณหภูมิก็ประมาณ สามสิบ องศานะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะ ผลงานวันนี้ก็มีเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดเหลือง เห็ดแครอท แล้วก็เห็ดดินนะคะ วันนี้เรามาป่าที่เก็บเห็ดผึ้งขาลายไปสองคลิปเนาะ เอ่อ เต็มตะกร้าทั้งสองคลิปนะคะ วันนี้ถือว่ามาเก็บตกผึ้งขาลาย ส่วนมากแก่แล้วนะคะ ก็ได้มาหน่อยนึงเนาะ แต่ก็มีเห็ดอื่นๆผุดขึ้นมานะคะ อย่างเห็ดแครอทเป็นต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ สุขสันต์วันพฤหัสค่ะ สวัสดีค่ะ